คอลเลกชันใหม่เข้ามาแล้วนะคะ น้องเอวานะคะ รอบนี้มาพร้อมโลโก้แบรนด์สวยๆของ Lovera เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เพิ่มฟังก์ชันตรงที่ว่าปากกระเป๋าเป็นซิปภายในแบ่ง สาม ช่องใส่ของได้จุมากเลยค่ะ นี่มีครบทุกสีเลยนะ อยากจะบอกว่ารุ่นนี้นะคะ ตัดออกมาไซส์อยู่ที่ สามสิบสี่ เซนใส่ของได้จุมากๆเลยนะคะ แล้วก็สีใหม่เลยนะคะ ก็จะเป็นสีลาเวนเดอร์นี่นะคะ สีนี้เองนี่สวยมาก เอาไป matching กับกระเป๋าสตางค์แบบนี้ก็ได้เลยนะคะ น้องมาพร้อมโค้ดส่วนลดด้วยนะ บอกเลยว่าลูกค้าที่ต้องการนะคะ หากระเป๋าแบบ shopping bag ใช้งานง่าย ใส่ของได้จุใส่ของได้เยอะนะคะ น้องเอวาตัวนี้ตอบโจทย์มากจริงๆค่ะนี่ตัดขึ้นมาอยู่สี่สีพร้อมส่งเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าว่าข้างในนะคะ ใส่อะไรได้บ้างนะคะ รุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่าลูกค้าที่กำลังตามหากระเป๋า shopping bag ใส่ของจุนะคะ ใส่ได้จุจริง เปิดปากกระเป๋านะคะ เปิดง่ายมากเลย ปากกระเป๋าเป็นซิปนะคะ รูดเปิดปิดปุ๊บนายได้ลื่นปลื้ดเลยค่ะ นี่ภายในแบ่งสามช่อง มีช่องซิปกลางให้แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าใส่ของได้ มีช่องเสียบมือถือให้ มีช่องซิปในให้อีกหนึ่งช่อง เปิดปิดปากกระเป๋าก็ง่ายมากเลย และที่สำคัญใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวเหลือพื้นที่อีกเยอะมาก สามารถใส่เอกสารไปคุยงานกับลูกค้าได้นะคะ และยังไม่จบแค่นั้น ลูกค้าบางท่านแบบได้เดินทางขึ้นเครื่องนะคะ อยากได้กระเป๋าแบบว่าใส่เสื้อผ้าได้สักชุดสองชุด รุ่นนี้ก็เป็นอีกคอลเลกชันเลยที่ตอบโจทย์มา หรือว่าจะเอาไปใส่เป็นพวก MacBook อันนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนี่ จุจริง เพราะว่าไซส์ตัวนี้นะคะ อยู่ที่ สามสิบสี่ เซนเป็นไซส์จัมโบ้เลยค่ะ ใส่ของได้เยอะมาก และที่สำคัญดูไม่ได้ใหญ่ด้วย เบามาก น้ำหนักก็เบาจริงๆเลย อยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็นิ่มมากเลยค่ะ เพราะตัวนี้ทำจากหนังแกะแท้ทั้งใบ ไม่เคลือบและไม่ผสมหนังเทียมใดๆทั้งสิ้น ฉะนั้นบอกเลยว่าการใช้งานจริงตอบโจทย์มาก มาพร้อมหนังรองบ่าให้แบบนี้เลย ใส่ของจุใส่ของเยอะ บางทีใส่แบบ MacBook อย่างเงี้ย กลัวแบบว่าถ้าเป็นสายโซ่จะเจ็บไหม ตัวนี้เป็นหนังรองบ่า นี่ soft soft จริง จริงๆ แล้วเป็นแบบคอลเลคชันแบบ timeless ลูกค้าใช้กันได้ยาวๆเลย ไม่ต้องกลัวว่าหูยเดี๋ยวจะล้าไหม อันนี้ไม่เป็นค่ะ timeless แน่นอน อ่ะ มาตัวนี้นะคะสะพายขึ้นไหล่แบบนี้นะคะ ได้ง่ายๆเลย เป็นทรง shopping bag สีสีพร้อมส่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำ สีคลาสสิกสุดเลยค่ะ ที่มาพร้อมตอบโจทย์การใช้งานได้ทุกลุคทุกสไตล์นะคะ หรือว่าจะเป็นสีนูดนะคะ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นโทนเสื้อผ้าสีอ่อนสีเข้มได้หมดนะคะ นี่สีน้ำเงินเทานะคะ ตัวนี้ก็สวยมากและสีที่นี่ตัดมาใหม่เลยคือสีนี้เลยค่ะ สีลาเวนเดอร์นั่นเอง นี่ลาเวนเดอร์สวยเก๋น่ารักมากเลยตัวนี้นี่เป็นสีใหม่ล่าสุดเลยค่ะ นี่สวยมากอ่ะสนใจนะคะ อยากได้สีไหนนะนี่เลยค่ะ รีบทักแชทก่อนเลยนะคะ เพราะตอนนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นลดเยอะมากเลย กดสั่งซื้อในลิงก์ได้เลยนะคะ ในปักตะกร้านี่ได้เลยค่ะ นี่อ่ะลูกค้าคอลเลคชันน้องเอวานั่นเอง